พระเจ้าใช้หัตถ์ในการสร้างโลก ความเดิมตอนที่แล้ว อวีห้าวได้ตื่นขึ้นมาพบกับเปยเปย โลกนี้มีความลับมากมายที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ ที่ได้สร้างคุณสมบัติต่างๆขึ้นมา ใหญ่หรือเล็ก น้อยหรือมาก แสงสว่างและความมืด มีกระบวนการทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น สิ่งที่ตามนุษย์เห็นคืออะไร คือสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ตรงหน้าด้วยดวงตาของเรา แต่เราจะเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ไหม แม้แต่คนฉลาดอย่างเปยเปยยังคาดไม่ถึง แต่สิ่งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาของเขาทำให้เขาได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่กับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกสิ่งช้าลง ใบไม้ร่วงหล่น ใบไม้ที่ถูกหนอนกิน น้ำค้างที่ค่อยๆเหือดแห้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นแม้แต่แมลง มองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังได้อย่างชัดเจน ฝุ่นละอองที่ปลิวอยู่ในสายลม งูโรแมนติกที่ย่นคอแสดงถึงสัญญาณพร้อมต่อสู้ เปลือกตาของมันแหวกเป็นร่องยามที่มันกระพริบตา เกิดอะไรขึ้นกับทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้าข้ากัน นี่มันเกินกว่าที่ข้าจะจินตนาการถึงแล้ว ทุกสิ่งนั้นชัดเจนมาก ในระยะ 30 เมตร ข้าไม่จำเป็นต้องมองด้วยซ้ำ ดวงตาข้ามันตอบสนองต่อทุกๆสิ่ง ไม่น่าเชื่อ ในสถานการณ์แบบนี้ ทิวทัศน์แบบนี้ มนุษย์ไม่มีทางจะเห็นได้แบบนี้แน่ๆ มุมมองแบบนี้น่ะ นี่มัน เนตรพระเจ้า ฟิง ทั้งหมดนี้อย่าบอกนะว่า คนที่เราปกป้อง วงแหวนนี่คือทักษะแรกของเขาหรือ พลังของวงแหวน10 ปี แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เชียวหรือ หรือจะเป็นพลังของสปิริตหายากของอวีห้าวกันแน่ อวีห้าวไม่รู้ตัวว่าหางหยาและเปยเปยคิดว่าทักษะนี้มันผิดปกติมากจนเกินไป แต่ความจริงคือเขาไม่ได้ใช้แค่ทักษะเดียว เขาใช้ถึง2ทักษะ ทักษะที่1 สปิริตสอดแนม บวกทักษะที่2 สปิริตคลื่นกังวาน ทั้งหมดนี้คือโลกที่เขาสร้างขึ้น พื้นที่ของเขา เป็นทักษะที่สุดยอดมาก ด้วยสิ่งนี้เราสามารถชนะศัตรูได้ง่ายๆเลย แม้หวีห้าวจะไม่เข้าใจถึงความสุดยอดของ2ทักษะนี้ แต่เขาก็สามารถใช้มันได้ในระดับสูง ด้วยพลังวิญญาณที่เพ้อฝัน สร้างให้ในร่างกายตอนนี้ ทักษะจึงมีพลังเทียบเท่าอสูร400 ปี ระยะของคลื่นสะท้อนคือ 30 เมตร และสามารถส่งข้อมูลต่อไปได้อีก 3 คน ระยะเวลาคือ 1 นาที แต่มันจะพัฒนาขึ้นอีก หากอวีห้าวขัดเกลามันเป็นอย่างดี ยากกระตุ้ม เอ๊ะ วงแหวนพันปี ด้วยการช่วยเหลือจากวิชาของเขา ข้าจัดการมันได้ในทันที ข้าไม่รู้ว่าทักษะของเขาจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นข้าต้องรีบจบมันให้เร็วที่สุด ทักษะที่3 อัศนีพิโรธ ย่า กินนี่ซะ ฟุบ ระวังนะ มันคือหมอกพิษ แย่ละสิ งูโรแมนติกกำลังจะหนีไปแล้ว เปยเปยมองไม่เห็นแน่ภายในหมอกนี้ ไม่สิ เขามองเห็นได้ ด้วยทักษะของอวีห้าว ในระยะ 30 เมตรนี้ ทุกสิ่งที่ปรากฏจะเด่นชัดราวกับเป็นมุมมองของพระเจ้า ย่า เพราะงั้นเปยเปยจึงลุยสุดกำลัง เฮ้อ จะหนีหรือ เพราะทุกสิ่ง ย่า อยู่ภายในเนตรของพระเจ้าหมดแล้ว ตุ้ม ภาคสุดท้ายของมันแล้วกระบี่โลหิตชมพู แต่มันใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกย่า ปุ้ม ตุ้ม พี่ชาย ฟุก จัดการเรียบร้อย เสี่ยวหยาตาเจ้าแล้วนะ ยา ฟุบ ฟิงฟิง ดูดซับมันซะสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะง่ายดายขนาดนี้ ฝากดูรอบๆให้ด้วยล่ะยา นี่คือสิ่งที่ Spirit Master ทำเพื่อยกระดับพลังสินะ สปิริตของเสี่ยวหยาสวยจังเลย การรวมตัวของวงแหวนวิญญาณ พลังวิญญาณจะแผ่เป็นเส้นไปล้อมรอบวงแหวนเพื่อดูดซับ หลังจากนั้นวงแหวนก็จะค่อยๆเข้าไปในตัวของเสี่ยวหยา นางกำลังดูดซับวงแหวนพันปีสีม่วงอยู่ งั้นเสี่ยวหยาก็เลเวล30แล้วสินะ พวกเขาคงเข้ามาในป่าชิงหลัวเพื่อหาวงแหวนที่เข้ากันได้แน่ๆ พวกเขาแก่งกว่าข้าเยอะเลยแฮะ หญ้าพวกนั้นสวยมากเลย สปิริตของอาจารย์เสี่ยวหยาคืออะไรหรอครับพี่เปยเปย หญ้าสีฟ้าน่ะ หญ้าสีฟ้าหรอครับ เหมือนกับตำนานผู้นำถังซานเลยหรอครับ ใช่แล้ว เมื่อหมื่นปีที่แล้ว ผู้นำคนแรกถังซาน ผู้ใช้สปิริตหญ้าสีฟ้าที่ก่อตั้งและนำพาชื่อเสียงมาสู่นิกายถัง หลังจากนั้นเขาก็ได้ก้าวขึ้นเป็นพระเจ้า และทิ้งเราไว้ข้างหลังโดยไม่สอนอะไรไว้เลย เพื่อระลึกถึงเขาในการเลือกผู้นำ ส่วนใหญ่จึงมุ่งเน้นไปที่ผู้ใช้สปิริตหญ้าสีฟ้า แต่ในความไม่ค่อยมีใครสนับสนุนผู้ใช้หญ้าสีฟ้าสักเท่าไหร่ นอกจากตำนานของเขาแล้ว ก็ไม่มีใครที่สามารถโด่งดังได้อีกเลย เพราะผู้ใช้สปิริตเช่นเดียวกับเขาต้องพยายามชิงอันดับหนึ่งของทวีปให้ได้ พี่เปยเปย ถ้านิกายถังเคยรุ่งเรืองขนาดนั้น ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้หรอครับ เมื่อเจ้าเข้าเรียนที่โรงเรียนเช็ค เจ้าจะเข้าใจเอง แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก เรื่องพวกนั้นน่ะไม่ใช่สิ่งกวนใจพวกเราอีกแล้ว แต่เจ้านั่นแหละไอ้น้องที่เซอร์ไพรส์ข้ามากน่ะ มันเป็นครั้งแรกของข้านะครับ แต่ข้าจะพยายามให้ดีที่สุด จริงหรอ ขนาดข้ายังไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะเอาชนะอสูรพันปีได้น่ะ ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้า ข้าเกรงว่าเราอาจจะตายกันหมดได้ เมื่อกี้มันทักษะอะไรหรอไอ้น้อง แล้วเจ้าใช้มันได้นานแค่ไหน นี่มันสำคัญมากนะ ก็แค่ชื่อแหละนะ เมื่อกี้นี้เรียกว่าคลื่นกังวานสอดแนมนะครับพี่เปยเปย ระยะส่งผลคือ 30 เมตร ในอนาคตระยะของทักษะนี้ต้องเพิ่มขึ้นแน่ และข้าคิดว่าทักษะนี้มันไม่กินพลังวิญญาณมากด้วย จริงอะ skill ทรงพลังขนาดนั้น แต่ใช้พลังนิดเดียวเนี่ยนะ สปิริตของเจ้าจะเจ๋งเกินไปแล้ว มันแค่วงแหวน10 ปีของบาบูนเองนะ ไม่เคยมีหนังสือเล่มไหนกล่าวถึงความสุดยอดของมันมาก่อนเลย อันนี้ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ข้าว่าถ้าข้าบอกเขาเรื่องวงแหวนล้านปี เขาคงช็อกแน่ๆ ยังไงก็เถอะ การมีทักษะที่ดีก็นับเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ เป็นสปิริตที่มีคุณสมบัติแฝงอันยิ่งใหญ่ ข้าว่าในภายภาคหน้าเจ้าต้องเป็นหัวใจหลักของทีมแน่ๆ ทีม งั้นเหรอ Spirit Master ต้องมีทีมด้วยเหรอครับ คนหนึ่งคนน่ะมีพลังจำกัด การประสานงานแบบทีมจะให้พลังของคนทั้งกลุ่มเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะ การรวมทีมน่ะเป็นหนึ่งในหนทางที่จะพัฒนาระดับของเราได้ ส่วนมากหนึ่งทีมจะมีน้อยกว่า 10 คน มีสายโจมตี สายป้องกัน สายควบคุม และที่สำคัญที่สุดคือผู้นำทีม ทุกคนต่างมีส่วนร่วมในทีมเหมือนกัน แถมยังมีสาย support สาย spirit food และความเร็วด้วย ถ้างั้นพี่เปยเปยคงเป็นสายโจมตีหนักสินะครับ สปิริตของพี่คือมังกรฟ้าหรราชอัศนีบาทเป็นสายโจมตีหนัก ส่วนของเสี่ยวหยาเป็นสายควบคุม แล้วถ้าเจ้ามาเป็นสายควบคุมอีกคน เจ้าก็จะได้ร่วมมือกับเสี่ยวหยา แม้ทีมเราจะไม่มีผู้ใช้สปิริตอาวุธ แต่เราก็สามารถแข็งแกร่งได้ <laughs> Spirit Master สายควบคุม ข้าจะพยายามเป็น Spirit Master สายควบคุมที่ดีให้ได้ครับ ข้าเข้าใจแล้วครับพี่เปยเปย แค่เลเวล1ก็แค่สปิริตเลเวล1ไร้ค่า ดูเหมือนจะมีการกลายพันธุ์ที่ผิดพลาดนะ เฮ้อไอเศษสวะ ไอเศษสวะจะพยายามแค่ไหนก็เป็นได้แค่เศษสวะนั่นแหละ มีเศษสวะอยู่ในคฤหาสน์ท่านขุนนางด้วยสิ้นหวังชะมัดไปตายซะ ข้าไม่มีพรสวรรค์ ไร้ค่า พรสวรรค์ก็แค่ส่วนหนึ่งในชัยชนะเท่านั้น ไม่มีใครบอกเจ้าได้หรอกว่าเจ้าต้องฝึกยังไง แค่พยายามต่อไปเรื่อยๆสักวันเจ้าก็จะยิ่งใหญ่เอง สปิริตของเจ้าน่ะเป็นความหวังของพวกเราเลยนะ เพราะงั้นไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะ แค่พยายามทำให้ดีที่สุดก็พอ ข้ากับเสี่ยวหยาจะช่วยเจ้าเองนะ ขอบคุณนะครับ ข้าจะพยายามให้ดีที่สุด การที่เราได้มาพบเจ้าเนี่ยช่างโชคดีจริงๆ วงแหวนของนางพัฒนาได้ไวมาก ที่นี่เหมาะแก่การฝึกฝนมาก ข้าจะสอนวิชาลับของสวรรค์ให้เจ้าละกันครับ หลังจากนั้นเป่ยเปยจึงทดสอบทักษะของอวีห้าว เขาสามารถคงสภาพมันไว้ได้เกือบครึ่งวัน นั่นทำให้เป่ยเปยประหลาดใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่ถังหยากำลังดูดซับวงแหวนนั้น ไม่มีอสูรตนอื่นเข้ามาใกล้เลย หลังจากนางดูดซับเสร็จเราจะกลับโรงเรียนกัน ฟุบว้าว เนี่ยน่ะหรอ ฮิฮิเสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะเปยเปย ฟุบยินดีด้วยนะเสี่ยวหยา ข้าจะช่วยให้ฝันเจ้าเป็นจริงเอง ฮิฮิฟุบ ฟุบอะมองอะไรนะเสี่ยวหวีห้าวอะเอ๊ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้หรือไงกัน ไม่เคยเห็นครับ อาจารย์เสี่ยวหยากับพี่เปยเปยช่างเหมาะสมกันจริงๆ งดงามจริงๆ สักวันข้าจะเป็นอย่างพวกเขาได้ไหมนะ อะแฮม เสี่ยวหยาหน้าแดงแล้วนะ อยากมีแฟนเหรอจ๊ะ มะ ไม่ใช่ครับ โอเคโอเค เราออกจากที่นี่กันเถอะ โอเค ไปกันเลย ป้ายต่อไป ฟุบโรงเรียนระดับตำนาน โรงเรียนเช็คกับโรงเรียนเช็ค